สวัสดีจ้าพี่น้อง
เตรียมลูกเตรียม
เอาไหมเอาไหม
ฮะ
เอาไหมเอาไหมมาจากไหนก็
แม่แม่ถามว่าเตรียมสีไว้แล้วมาลงน้องมาหนักเลย
สีหยัง
ฮะ
เตรียมสีหยัง
เตรียมสีไว้แล้วแล้วต้องรอรุ่นว่าสีอีหยัง
เออเราเราบอก
แต่แม่แม่เตรียมมันนี่อะไร
อะไร มาคำนี้ลูกแม่แม่เตรียมมันนี่ไว้นะ ตั้งสีเขียวใช่ไหม
ยังไม่ผลิตยังไม่ผลิต
สีเขียวมาทำผลิต
ได้ลูกก็สีตลาดเด้เวลาเขาอยากปล่อยอยากปล่อยง่ายแต่ว่าสีตลาด
สีตลาดใช่
ใช่ต้องเอาสีปล่อยง่าย
พี่สีสวยสีน้ำเงินสีเทาสวยหมด
แต่ว่าสีตลาดมันจะเป็นสีบอลสีบอลเงินสีตลาด
สีปอน ปอนเงินอ่ะ
สีขาวนี่ก็ไม่สีตลาดเด้สีขาวไม่สีตลาด
ใช่
สีบอลเออบอลสีบอล
สีบอล
เงินเนี่ยมันจะสีตลาดเวลาปล่อยปล่อย
เวลาเราปล่อยปล่อยได้
แล้วมัน
แล้วลูกจะปล่อยทำไมอะซื้อมาใช้ใช่ไหม
ไม่พูดถึงว่าไงเผื่ออยากเปลี่ยนไงแม่อนาคต
ใช่ไหมเผื่อลูกแบบตายแล้วแม่แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแม่จัดให้
เฮ้
เปลี่ยนใหม่ ใช่ไหม อะไร
ไม่
ได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งนี่แหละงวดหน้านี่แหละเปมไม่ต้องกลัว
ซอยแกมาอะไรเลยพี่น้อง
เวลาเราปล่อยเรา
โอ้ยมันมีเยอะเปมเปมรีบมาเลย
แม่
เอาเอามาอะไรมาให้ลูกชายแม่ด้วย
มันไม่ใช่สีตลาด
พี่
ว่าสีดำผม
กลุ่มหนึ่ง
เรียกมาหน้ามานี่หน่อย
มาละ
ตู้หรือว่าจะรถเบนซ์
พ่อเอิ้น
จะเอารถตู้หรือรถเบนซ์รถตู้ครับ เอาแบบไหน วี ไอ พี ไม่ วี ไอ พี
เอาเร็วพ่อสิซื้อให้เอาเร็วเอาไว้ให้พ่อเบิ้ง
มีคนเรียนเป็นสปอนเซอร์แม่ยุพี่ลูก
ไปยัง
สีเทาก็สวย
สีบอลน่ะสีบอลน่ะสีบอลมันสีตลาด
อันนี้สีเทา
ตลาดมันเป็นมันเป็นแบบสีคลาสสิกเลย
สีขาว
สีขาวก็สวย
บอลน่ะ
อืม
สีนี่ก็โอ้สีนี่ออก
รูรู
ออก ออกฟ้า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 น้ำเงินน้ำเงินน่ะ
มันไม่สีตลาดสีบอลน่ะมันสวยไม่สีน้ำเงินไม่
น้ำเงินเทาอ่ะ
อันนี้สีดำ
สีดำ
เดียวดำ
แม่แม่มาเต็มสีบอลเนี่ยเนี่ย
สีบอลบอลสีตลาด
สีบอลเนี่ยเนี่ย
มื่อนี้บ้านหัวใจบ้านม่วง
สีสีมาสี
บ้านม่วงมาส่งลูกไส้กับอีสานมื้อนี้
ขาวมันสีมัน
เมื่อนั้นพ่อเจ้พ่อนแม่เปรมเมื่ออันอยู่อันเมื่ออยู่บางที่แม่เจ้พ่อนมาผู้เดียว
สวยแต่ว่าไม่มันไม่ได้สีตลาดเวลาเรามันไม่คลาสสิกมัน
อันนั้น
สีบอลมันหมายถึงว่า
ดำกับบอล
เออมันมันเป็นรถที่แบบ
ตลาด
เดี๋ยวเด้อแม่ฉันอัดคลิปกัน
ฐานะ
สีดำสีดำแล้วเป็น
ใช่
สีบอลมันไม่ได้สีตลาด
สวัสดีจ้าแม่
ขึ้นนี่คือว่าไปกินกับปุ่นหมอหนึ่งผุนคือบ่มา
ก็อยากได้ดี
ไป
จังใดก็สิมาทางที
มื้อนี้บ่มาบ่เข้ามา
เพิ่น
ราคาไม่สูงนะ
บ่มีข้าวปุ้นมัน
จักบาทนี่
เอาก็สิเลี้ยงก็ได้ตัวมัน
ฮะ
จักบาทนี่
ไปแล้วมัน
สองล้านสี่ไม่เกินนี้
เงินสด
ฮะ
เงินสดนั่นมา
เงินสด
บอกมัน
บ้านแม่จอยนี่
เออบอกมันข้าวปุ้นมีอยู่
ฮะ
แม่มันเอารถตู้มา
โตโยต้า
นั่งรถตู้ให้มันไปกินบ้านแม่จอย
โตโยต้ายังรถรุ่นเฮา
บอกมันแน่
เดี๋ยวสิ
ชวนมันบอกมีวิสกี้ด้วย
ใช่ครับ โตโตโยต้าบ็อกซี่
บ็อกซี่
บ็อกซี่มันเป็นแบบไหนมาดูหน่อยดิ
<laughs>
ไม่ถึงสิบล้านครับไม่ถึงสิบล้าน
มาทั้งชีวิตยังไม่รู้เลยมันออกใหม่
ต้องบอกก่อนว่าถ้าถูกสามสิบล้านซื้อให้เลยเนี่ยงวดเนี้ย
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่
อุ้ยแมนอยู่
รุ่นออกใหม่
แม่ถ้าถ้าเกิดว่าถูกนี่พวกแม่แม่นี่เนอะ เพราะว่าสวยได้เสาแต่ต้นไหน
บ่ก็ต้องมาสู้น้องเจ้าอุ้มไปพ่อ แม่พ่อก็ตายแล้ว
แม่ตุ๊กนี่สงสัยไปลงตรงนั้นแหละ
ให้อยากได้
อย่าว่านะ
เอ อ ฉันอยากได้อยู่สิ
แม่ แก ลอตเตอรี่แล้วแม่ตีหายเป็นบ้าไงไม่รู้เรื่อง
เบาด้วยหัวมวนไป
ไม่ก็ได้เรียกรถโรงพยาบาลมาไปโรงพยาบาลก่อน ไม่ใช่นี่ถูกแล้วเป็นบ้าไปเลย
เป็นบ้า
เป็นบ้าไปเลยยังไม่เอาเด้ออย่างนั้น
เออ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เอาไม่เป็นหรอกแม่เราไม่ได้เป็นอะไร
เว้าเรื่องรถเบิดมือพี่น้องมื้อนี้ นี่ล่ะคันว่าอยากได้เนาะ เห็นอันรถคันใดก็ท่วงท่วงเลยบัดนี้
คนบ่เคยหังบ่เคยมีเนาะเราก็อยากมีมัน แล้วก็ คนบ่เคยมีเนาะ
มันบ่เคยมี
เราก็อยากได้
แต่มันมันก็เป็นมันก็เป็นความฝันเป็นอิหยังของผู้ใดหลายๆคนนั่นแหละที่แบบว่าเอออยากมีรถเด้ออยากได้นั่นอยากได้นี่แต่ว่ามันก็
แต่ว่า แม่นครับ ผม อันนี้คือพูดตามถ้าตามหลักเนาะตอนนี้ผมก็มีแม่ๆคอย support แม่นบ่ถ้า
อืม
ถ้าแม่ๆเพิ่นแบบมาคอย support อัน สมมุติว่าดาวดาวจั่งซี้เนาะไอ้แคทเราก็สามารถส่งงวดไปต่อเราก็จะเก็บเงินไป
อืม อืม
แล้วก็เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็จะเฮ็ดวันวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็
แต่แต่คือในในความหมายอะ น้องน้องอยากได้อยากอยากได้รถอยู่แต่คือแบบ จะได้ไม่ได้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แม่นก็ก็ความใฝ่ฝันเรา
ความฝันซื่อๆก็เว้า
แม่นก็ความใฝ่ฝัน
เว้านัวหัวม่วนไปก็ความฝันเนาะเว้าซื่อๆก็ดีใจมีแรงมีความสุข
แม่น มีความสุขเดะ ธรรมดาล่ะคนเราบ่เคยมีเราจะ
แค่คิดซื่อๆก็มีความสุข
แม่น
แต่ว่ามันจะมีจริงหรือไม่มีจริงอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องอนาคต
แต่ว่าส่ำนี้ก็ดีใจเบิดนะครับ แต่ว่าไปไปบ้านจั่งซี้ก็คนญ้องคนหยังคนที่เคยดูถูกดูหยังเขาไปก็ญ้องเขาหยัง
แม่น อืม
เฮ็ดให้เพิ่นเป็นที่ยอมรับแล้วก็อย่างน้อยน้อยก็ชนะใจเจ้าของแล้วก็เฮ็ดให้ครอบครัวมีหน้ามีตาเฮ็ดให้ปู่ย่าสุขสบายให้คนที่เพิ่นเลี้ยงเรา ดีใจครับอืม
คนที่เคยเว้าเคยหยังให้แต่กี้ก็
แม่แม่ก็ดีใจ
ยอมรับในตัว
ธรรมดาล่ะเราเลือกเกิดบ่ได้
อืม แต่เลือกที่จะทำได้
เลือกที่จะทำได้แล้วก็จะจะไม่หยุดต่อไป ถามว่าเราฝันสูงมันผิดไหมมันไม่ผิดนะครับถ้าไม่ฝันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็เขาจะเขาต้องเติบโตไปข้างหน้าก็เหมือนไม่แม่ว่า
คือ
ถึงจะมีอุปสรรคเนี่ยเขาต้องย่างไปข้างหน้า
แต่คือคำเขาว่าอิหยังเกาะฝันสูงไว้ คือเขาว่าอิหยังวะ
ฝันสูง
คันคันบ่เป็นหนี้ก็บ่ได้ของเขาก็บ่มี
แล้วก็ฝันสูงแล้วก็ไม่ล้มแล้วก็จะไม่แข็งแกร่ง
แม่นบ่ล้มก็สิบ่รู้ความเจ็บความปวดเนาะพี่น้อง มื้อต่อไปก็สิบ่รู้ความ
ถ้าสมมติว่าน้องมานะนี่น้องมานะได้เพื่อน้องมานะก็จะมีความรับก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงขึ้นอีกก็ต้องเฮ็ดหยังให้มันเป็นเป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้น
นี่ ต้องรู้
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็เก็บอยู่ แต่ก็ต้องเก็บยิ่งกว่าเดิม
แต่ก็ต้องขอขอบคุณแม่ๆกับพ่อใดๆใน YouTube พ่อใดๆได้แม่ๆเขามาเบิ่งคลิปให้จังซี่เพิ่นเขามาเบิ่งหลายเทื่อก็พ่อใดๆโอ้ได้
อืม ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง
แม่เป็นรายได้
แต่น้องต่อไปน้องก็อาจจะไลฟ์ใน iPad นะพี่น้อง แต่ว่า iPad แม่ๆว่าเสียงมันบ่ค่อยชัด
แม่นครับเพราะว่า เป็นเพราะว่าหนึ่งล่ะผมอยากให้อาผมนี่ไปขายตอนที่ผมส่งน้องมานะขึ้นเวทีเออน้องมานะแล้วก็มารับน้องมานะเต้ยลาเสร็จอย่างเงี้ยอยากให้เห็นมุมนี้แบบนี้อีก
บ่เป็นตุกๆตักๆเนาะ แม่นมันต้องมันต้องเอาโทรศัพท์น้องถ่ายเพราะว่ามันมันเป็น
แต่ว่า แม่นละก็
YouTube ในเครื่องนั้น
แม่นครับแล้วก็มันเป็น
เพราะ
ช่องของน้อง
บางบางเทื่อแม่ๆก็ว่า เอ้าคือบ่เอาโทรศัพท์อาแคทถ่ายแล้วก็ส่งไปในในบางเทื่อเราส่งหลายมันส่งมันบ่รองรับ
แล้วก็แม่นแม่น
นั่นแหละก็เลยต้องเอาเครื่องน้อง เพราะว่ามันโทรศัพท์นี่ YouTube เนี่ยมันเป็นช่องใครช่องมัน เหมือนที่แม่ๆเบิ่งซุมื้อนี่ก็คือ มันใช้ร่วมกันไม่ได้ช่องใครช่องมันจั่งซี้นะ ก็คือของน้องนี่ก็คือแบบ เพิ่นก็อยากมีรายได้ในส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือก็สิเร่งถ่ายคลิปเนาะ เวลาขึ้นเวทีลงเวทีร้องเพลงนู่นนั่นนี่หลายหลายตอน
แล้วก็
แม่น
อันที่สำคัญเลยล่ะก็คือแบบว่าแต่มีแน่อยากได้ก็คืออยากได้อยากได้รถใหม่เพราะว่ารถคันนี้ก็คือซื้อซื้อมามือสองแต่ว่าก็ซอยเราได้หลายเติบ
ได้หลายได้หลายแต่ว่ามันมันเป็นมือสองมันก็ตามสภาพรถ
แม่นแต่ก็ ใช่ แต่แม่ละคันนี้ก็เบิดหนี้เบิดสินไปแล้ว
แม่น แล้วมันมันมันตามสภาพรถ แล้วบัดทีนี้คือเราใช้รถนี่มันเป็นการเดินทาง เดินทางบ่แม่นใกล้ใกล้พี่น้อง ข้ามแต่ละจังหวัดจังหวัดจังหวัดสองร้อยสามร้อยกิโลขึ้น
เมื่อคืนอัน
กว่าเป็นเป็นหยังน้องจั่งอยากได้อันใหม่
เมื่อคืนอันมือมือมือไอ้พ่อไปน้ำรถมันก็วูบวูบเลยแต่แต่ว่าเสียว่าเสียออกรถใหม่นี่จะเป็นจังดอกคือซื่อๆก็ได้เว้ย
มันเป็นแบบ เหมือนแบบมันมันก็อาจจะธรรมดาแหละเหมือนแบบมันดึมันมันถูกมันถูกหมอกถูกความเย็นอิหยังหลายเครื่องมันก็เลยแบบสิเย็นสิอิหยังไปเป็นแบบ เวลาสิเร่งก็สิเร่งบ่ค่อยอยากขึ้นจั่งซี้นะ เป็นดึกดึกดักดักคือจั่งรถสิดับหั้นนะ
แต่งหน้าแต่งตา
สำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แค่ก็สิขอฝากส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าได้ให้น้องแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็เจอกันในไลฟ์ช่องน้องมานะลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้า